อ่าสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับพบกับผมช่างดอนนะครับ วันนี้ผมจะพามาดูเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดสะพานสูงนะครับ เป็นสายเหนียวอีกหนึ่งเกจินะครับอ่าปีลึกนะครับ ปี สองห้าสองศูนย์นะครับ หลังเสือนะครับอ่าพระรุ่นนี้นะครับ พิมพ์พระสวยงามนะครับ รายละเอียดคมชัดลึกนะครับ ผิวพระสวยนะครับอ่ามีพระสวยให้เล่นนะครับ อันนี้นะอ่าบางคนก็อาจจะยังไม่รู้จักนะครับ ก็เลยมาอัดคลิปไว้นะครับอ่าเราหยิบพระขึ้นมาพี่ๆเราดูภาพรวมก่อนนะครับ ดูภาพรวมก่อน นี่ครับเราดูภาพรวมนะครับ ถ้าภาพรวมใช่เราค่อยไปดูจุดอื่นๆนะครับ อ่านี่ครับอ่าวิธีพิจารณาเหรียญรุ่นนี้นะครับ พี่ๆดูเลยนะครับอ่าตามตัวหนังสือพวกนี้นะครับอ่าเขาจะเป็นพวกเอเป็นลายแกะบล็อกนะครับ ตัวหนังสือจะคมนะครับ ขึ้นเป็นแท่งเลยนะพี่ๆนะ ตัวหนังสือจะคมชัดลึกนะครับ รายละเอียดพระจะคมชัดนะครับ นี่นะครับอ่าพี่ๆดูตัวหนังสือนะครับ เขาจะมีเหลี่ยมมีมิติของเขานะครับอ่านี่ครับ ส่วนจุดที่หนึ่งนะครับที่จะให้ดูนะครับก็คือคำคำว่าพระนะครับ ตรงพอหางพอพานนะครับ เขาจะมีเส้นแตกวิ่งออกจากตรงหางพอพานนะพี่ๆเป็นเส้นคมๆนะครับ อ่านี่ครับอ่าพี่ๆเห็นไหมนะครับ มีเส้นแตกวิ่งออกจากหางพอพานคมๆแบบนี้นะครับ อันนี้คือจุดพิจารณาที่หนึ่งนะครับ จุดพิจารณาที่หนึ่งนะครับอ่าไปดูเหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สองอ่าอันนี้ครับ ตรงหางพอพานนะครับ เห็นไหมครับ ขึ้นเป็นแท่งเลยนะครับ ต้องคมๆแบบนี้นะพี่ๆนะครับอ่าไปดูเหรียญที่สามนะครับ เหรียญที่สามนี่นะครับอ่าเหรียญที่สามนะครับ ส่วนจุดที่สองนะครับ ที่จะให้ดูนะครับ พี่ๆจำเฉพาะตรงทอทหารนะครับคำว่าทองสุขนะครับอ่าเขาจะมีเส้นวิ่งคู่กันนะครับ วิ่งออกจากทอทหารนะครับอ่าเส้นคมๆเป็นแท่งเลยนะพี่ๆนะนี่ครับเห็นไหมครับพี่ๆครับ เส้นคมๆจำเฉพาะตรงอ่างก็พอนะครับอ่านี่ครับเป็นแท่งนะครับคมๆแบบนี้เลยนะครับอ่านี่คือจุดที่สองนะครับ จุดที่สองอ่านี่ครับ ขึ้นเป็นแท่งแบบนี้เลยนี่คือจุดที่สองนะครับอ่านี่ครับ ตรงคำว่าทองสุขนะครับออ่างนะครับอ่าตรงคมๆแบบนี้นะพี่ๆนะครับเขาจะมีเส้นวิ่งคู่กันออกจากตรงอ่างนะครับ วิ่งยาวเลยนะครับอ่านี่ครับ อันนี้คือจุดพิจารณาที่สองนะครับ ส่วนจุดที่สามนะครับอ่าผมให้ดูพี่ๆดูตรงนี้นะอ่าตรงคอเหรียญนะครับ ตรงนี้เขาจะมีเหมือนสองพักนะครับเขาจะมีเหมือนสองพักนะพี่ๆอ่าไม่รู้จะส่องเห็นหรือเปล่านะครับอ่านี่ครับ อันนี้คือจุดที่สามนะครับ จุดที่สามจุดพิจารณาที่สามนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับอ่าไปดูเหรียญที่สองนะครับ เหรียญที่สองอ่านี่ครับ ตรงคอเหรียญนะครับ นี่ครับเขาจะมีเป็นสองพักแบบนี้นะครับ นี่ครับคือจุดพิจารณาที่สามนะครับ อ่าส่วนจุดที่สี่นะพี่ๆพลิกด้านหลังมา พลิกด้านหลังมานะครับ อ่าหูเหรียญเขาจะปลิ้นนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วเขาจะมีเส้นเส้นตรงนี้นะครับ ตรงสันขอบเหรียญน่ะเขาจะมีเส้นขีดขีดขีดนะครับอ่าเกิดจากการปั๊มเหรียญนะครับ เกิดจากการปั๊มเหรียญนะครับ บางเหรียญก็ติดเยอะ บางเหรียญก็ติดน้อยนะครับ อ่าเห็นไหมครับพี่ๆครับ อ่านี่ครับ บางเหรียญก็ติดเยอะ บางเหรียญก็ติดน้อยนะครับ หูเหรียญปลิ้นเป็นธรรมชาตินะครับ อ่าไปดูจุด อ่าดูจุดที่สี่นะครับ เหรียญที่สองนะครับ อ่านี่ครับเหรียญนี้ก็ติดนะครับ แต่เหรียญนี้อาจจะติดน้อยหน่อยนะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับอ่าหูเหรียญปิ้นเล็กน้อยนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ แล้วแต่เหรียญนะครับ บางเหรียญก็ปิ้นเยอะ บางเหรียญก็ปิ้นน้อยนะครับ อ่าอ่าไปดูเหรียญที่สามนะครับ เห็นไหมครับพี่ๆครับ นี่นะครับ เส้นนะครับ ตรงขอบสันเหรียญนะครับ อ่านี่ครับ ดูครับรอยปิ้นนะครับ เป็นธรรมชาตินะครับ ส่วนจุดจ่ายตังเลยเหรียญรุ่นนี้นะครับ ดูง่ายๆเลยพี่อ่าเหรียญรุ่นนี้ดูง่ายมากนะครับสำหรับพระไม่เลี่ยมนะ สำหรับพระไม่เลี่ยมไม่เลี่ยมนะครับ เหรียญรุ่นนี้ดูง่ายมากๆนะครับ อ่า อ่า จุดจ่ายตังเลยนะครับ พี่ๆดูบริเวณนี้นะ อ่า บริเวณตรงหน้าผากหลวงปู่นะครับ อ่า ตรงปลายไม้ผมเนี่ย พี่ๆจะเห็นไหมมองไปเห็นเป็นติ่งเลยไหมครับ อ่า นี่ครับ อ่า เป็นติ่งเลยตรงขอบนะครับ อ่า ผมจะส่องให้ดูนะครับ นี่แทบไม่ต้องลงกล้องเลยนะครับพี่ครับ แทบไม่ต้องลงกล้องเลยนะครับ ตรงนี้นะ นี่ครับ บริเวณตรงหน้าผากหลวงปู่มาพอดีนะครับ ฝั่งซ้ายมือเรานะครับ อ่า นี่ครับ ขึ้นเป็นแท่งใหญ่ๆเลยนะครับ ถ้ามีตรงนี้ก็จ่ายตังค์ได้เลยครับ มีตรงนี้ก็จ่ายตังค์ได้เลยสำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับ อ่า นี่ครับ นี่ครับ ถ้ามีตรงนี้จ่ายตังค์ได้เลย ผมมีทั้งให้เช่าแล้วรับรับเช่านะครับ อ่า ทั้งหลวงพ่อสุดทั้ง เหรียญรุ่นนี้นะครับ แล้วก็เกจิอื่นๆอีกหลายเกจินะครับ อ่า ลองส่งมาดูนะครับ ไลน์ดอนราชัน ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก เก้า สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง แปด นะครับ Facebook ดอนราชันนะครับ แล้วก็เพจช่างดอนพรพระเครื่องนะครับ ใน TikTok ก็จะเป็นช่างดอนภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็ขีดข้างล่างแล้วก็ สี่สิบ นะครับ ฝากติดตามนะครับ ถ้าใครมีพระจะออกก็สามารถส่งมาได้ หรือ อยากเช่าเหรียญรุ่นไหนก็ลองสอบถามมาได้นะครับ ถ้าผมมีผมอาจจะแบ่งให้ได้นะครับ บอกว่ามาจาก YouTube อย่างเงี้ย อาจจะมีส่วนลดให้นะครับ วันนี้ก็ มีประมาณนี้นะครับ ต้องขอลาพี่ๆไปก่อนนะครับ ฝากติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ